ว้าว
โอ้โหดูปริมาณดิ
สวยมาก นี่
สวัสดีครับวันนี้เที่ยวกินถิ่นไทยพามาดู
อันนี้ได้ไหม
ทุเรียนเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันนะครับว่า
หนูขอดูเนื้อหน่อยได้ไหมคะ
ระหว่าง ซื้อเป็นลูกกับเป็นขีด
เอาดูนะ ตัวนี้
แบบไหนจะคุ้มกว่ากัน
เอาออกใช่ไหมเอาออก มันจะเละไปไหมอะพี่ ลูกนี้ เอาแบบพอดีกินนะคะไม่เละ โอ้เหมือนจะสุก
อันนี้โลละ120นะ
ใช่อันนี้โลละ120โอ้ยถูก
ดูเนื้อหน่อยครับพี่ ได้ไหม
เอาพี่
ขีดให้หน่อยนะครับพี่ขีด
ไหนขอดูเนื้อหน่อย ได้อยู่ อันนั้นกิโลค่ะอุ้ยไม่ได้เห็นนะไม่เห็น
320 บาท
กี่กิโลครับพี่
อันนี้กี่โลนะคะพี่ ไปดูข้างในได้ไหม
ขึ้นมาแล้ว
2 โล 7
2 โล 7ค่ะ นี่ 3เอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบ มัน
เดี๋ยวเลือกขีดละ40ไปนะ
โอ้
เลือกเอาสักประมาณสัก320 บาทอะเพราะว่า
ช่างให้หน่อยว่าประมาณ
ตะกี้เราซื้อตรงนั้นมา 3
เท่าไหร่ คือจะเอาให้ราคามันไม่ต่างกันเยอะอ่ะ
อย่าให้มันเกินกันมากอะ เดี๋ยวขอดูหน่อยครับ
320
ไม่ว่าผมจะ
เอาไปเปรียบเทียบแล้วค่ะ
อันนี้ 320เลยเหรอโอ้เป๊ะ
อันนี้ขีด 40จ้ะ45ลดไป
ใช่
พอดีเลยอันนี้ 320เป๊ะเลยนะ
40 บาทจ้ะ ฝั่งนี้ค่ะออกนุ่มๆ30
เออ อันนี้แหละ
บาทจ้ะอันนี้กรอบนอกนมในนะคะ อันแดงๆค่ะ
เอาเนี่ยค่ะพี่ แม่ค้าบอกว่าถ้าลูกไหนที่เป็นลาดำจะอร่อยก็เลยลองเอาแบบที่มันเป็นลาดำมาดูค่ะ ว่าจะอร่อยไหม เดี๋ยวเราแกะกันเลยค่ะ
มาใกล้ๆก็ได้นะ
ดู แค่ครึ่งลูกนี่ก็ปริมาณน่าจะเท่ากันแล้วค่ะ โอ้โห
ยังมีอีกนะ โอ้โห
โอ้โห
นะ
นี่คือลูกละ320 บาทนะคะทุกคน
ดูจากปริมาณนะ <laughs> มีอีกครับ
ยังมีอีกค่ะโอ้โห ว้า
ยังไม่หมด
ว
โอ้โห
อันนี้เมื่อกี้เราชั่งจานไปแล้วใช่ไหมคะ อือหือ สีคือแบบ
หมดแล้วนะครับหมดแล้ว มาดู
คิดว่าน่าจะหมดแล้วค่ะ
อันนี้ลูก320เหมือนกันนะ2 โล มา
มาเลยค่ะจะมาดูกัน
อันนี้ ไว้ก่อน
มาเลย
ดูนะท่านผู้ชม นี่320 บาทเหมือนกันนะ1ลูก เดี๋ยวตัวนี้ อันนี้ที่เราซื้อมาเป็นขีด อ่ะ อันนี้ก็ได้320เป๊ะเหมือนกันเอาทั้งนี้เลยไหม
คือ320 บาท
เอาทั้งนี้เหมือนกันเนาะ
เป๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ
อ่ะ
มาดูกันว่าแบบชั่งเนื้อ กับแบบเป็นลูก อันไหนจะคุ้มกว่ากันค่ะแต่ราคาคือเท่ากันนะคะ
อันนี้ใส่จานนะ มาดูอันนี้แบบ
อันนี้แบบเป็นชั่งเนื้อค่ะ มาดูกันค่ะ
อันนี้ต้องหักถ้วยออกด้วยนะ
ตึ้งหักจานออกด้วย
อันนี้1 กิโล
กับอีก1ขีด นิดๆค่ะ1กิโลกับอีก1ขีดนิดๆค่ะตัวนี้ก็คืออันนี้เป็นแบบ เนื้อล้วนที่เราเลือกมาค่ะขีดละ40 บาทค่ะ
แต่ต้องหักน้ำหนักจานด้วยนะน้ำหนักจาน แต่เทียบกันก็
อันนี้คือแบบเป็นลูกที่ซื้อมา
โอ้
ราคา320 บาทเท่ากัน
1 กิโลกับ
1 กิโลกับอีก
3.1 ขีด
3 ขีดนิดๆค่ะ
แสดงว่าได้เยอะกว่ากันไป3ขีด
2ขีดสิคะเพราะว่าอันนั้นมัน1ขีด
อ๋อ
ได้เยอะกว่ากันประมาณ2ขีดเลยค่ะ
มาดูด้วยสายตา นี่นะ
แพงได้มาแล้วค่ะ ระหว่างเป็นลูกกับเป็นแกะเนื้อนะคะดูความแตกต่าง
เดี๋ยวดูเนื้อก่อน
ดูเนื้อค่ะ
เนื้อก็
เช่ง
เหมือนกันเนาะ
นี่ห่างกันประมาณ2ขีดค่ะอันนี้แบบเป็นลูก1กิโลกับอีก3ขีดค่ะอันนี้1กิโลกับอีก1ขีดค่ะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกซื้อกันเองนะคะว่าชอบแบบไหนระหว่างแบบลูกกับแบบแกะเนื้อ ว่าอันไหนจะ คุ้มกว่ากันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ